House Sakura School.
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านจ้า ก่อนจะไปรีวิวบ้านทุกคนก็ต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวแอดมินขอใส่ ID ให้ทุกคนแป๊บนึงนะจ๊ะ โอเค กดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ Save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็สามารถลองเอาไปเดินได้นะคะ แอดมินก็กดโอเคกันแล้วกัน กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกทีจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะคะทุกคนว้าวอ๋อลืมบอกไปว่าเป็นบ้านนางเอกที่อัปเดตใหม่นะจ๊ะงานเราก็สามารถกดออกได้เลยจ้า ว้าวทุกคน สวยงามมากๆเลยจ้าทุกคน เป็นแบบเป็นบ้านแบบบ้านสีม่วงนะจ๊ะทุกคน โอ้โห น่ารักมากๆเลยจ้าทุกคนเห็นไหม บ้านนางเอกสีม่วงอัปเดตใหม่มาอีกแล้วจ้า น่ารักสุดๆเลยจ้าทุกคน โอเคเดี๋ยวแอดมินมันมืดนิดนึงนะคะทุกคน แอดมินขอให้มันมีแบบความแสงสว่างสวัยก่อนนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้แหละให้มันคมชัดมากขึ้นนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนจ้า ขออนุญาตลงตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค ตอนนี้แอดมินก็ลงแล้วนะจ๊ะทุกคนเนาะ โอเค ก็ที่จอดรถของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูข้างในบ้านดีกว่า โอเค ว้าวทุกคน พื้นเขาก็อัปเดตเหมือนกันนะคะ เป็นสีม่วงหมดเลยน่ารักสุดๆเลย ตอนนี้แอดมินก็เข้าไปข้างในแล้วจ้า ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วก็เจอแมวบูจูเหมือนเดิมนะคะทุกคน เดี๋ยวแอดมินไปดูตามห้องก่อน ว่าเขาอัปเดตหรือเปล่า ห้องน้ำเขาก็ไม่ได้อัปเดตอะไรมากมายนะจ๊ะทุกคนก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยจ้า แต่เปลี่ยนเป็นสีนิดนึงเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะทุกคนน่ารักอยู่ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำของเรานะคะ โอ้โหกระจกอาบน้ำของเราก็มีอัปเดตนิดหน่อยนะคะทุกคนก็น่ารักอยู่โอ้โห ก็น่าอยู่มากๆ โอเคเดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกเราจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่อ โอเคเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตรีวิวห้องนี้ก่อนว่าเป็นห้องอะไร โอ้ขอโทษจ้าไม่ได้บินนะคะทุกคน ว้าว อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ทุกคนก็สามารถนอนได้เหมือนกันจ้า ห้องนอนของเราก็เตียงนิ่มเหมือนกันนะคะ ส่วนในห้องนอนผู้หญิงก็มีทีวีแล้วก็มีเตียงนอนแล้วก็มีกระเป๋านักศึกษาด้วยจ้า น่ารักสุดๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเข้าไปดูห้องสุดท้ายก่อน ว้าวทุกคน ห้องสุดท้ายเขาอัปเดตใหม่นะคะ เป็นสีม่วงเลย เป็นเตียงคู่ค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยดูสิ สามารถนอนได้นะคะ โอเค นอนน่ารักมากเลยดูสิ มีที่นั่งดูกระจกด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวมินขอออกไปข้างนอกดีกว่า ก็มีประมาณนี้แหละ ไปดูในห้องครัวนะงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูในห้องครัว ว้าว ตอนนี้แอดมินก็เข้ามาในห้องครัวแล้วนะคะทุกคน ห้องครัวของเราก็มีทีวีเหมือนเดิมจ้า มีทีวี แล้วก็มีโต๊ะนั่งทานข้าว ห้องครัวเขาก็อัปเดตใหม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเห็นไหม สามารถนั่งทานข้าวได้สบายๆกับครอบครัวนะจ๊ะ น่ารักสุดๆเลย อันนี้เป็นห้องครัวของเราค่ะ สามารถทำกับข้าวหรือว่าล้างจานล้างถ้วยได้ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นชั้นเก็บของของเรานะคะ เก็บถ้วยเก็บจานเก็บแก้วกาแฟอะไรประมาณนี้แหละ โอเคก็มีประมาณนี้แหละแอดมินรู้สึกว่าเออบ้านนางเอกที่อัปเดตของเราอะน่าจะมีสองชั้นนะคะ เดี๋ยวแอดมินขอให้มันโอเค โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองก่อนว้าวทุกคน ชั้นสองน่ารักมากๆเลยนะจ๊ะ ชั้นสองก็มีที่นั่งเหมือนกันนะคะทุกคนสามารถเออนั่งได้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นโต๊ะรับแขกของเรานั่นเองจ้า มีต้นไม้และที่สำคัญมีที่นอนด้วย ที่นอนของเราก็เป็นสีชมพูด้วยนะคะ น่ารักสุดๆเลยอืมแอดมินเห็นแล้วชอบมากๆเลยค่ะ การตกแต่งบ้านของเขาก็สวยงามมากๆเหมือนกัน ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันโอ้ขอโทษค่ะทำไมนั่งอะไรท่านี้ ถ้าไม่นั่งก็สามารถนั่งดูทีวีหรือว่ามาทำงานได้นะจ๊ะ โอเค สามารถนั่งทำงานได้เห็นไหมอืม นั่งทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถหยิบหนังสือมาอ่านได้ ถ้าเราเบื่อเบื่อเครียดเครียดนะจ๊ะอันนี้เป็นห้องอะไรแอดมินขอดูนิดนึงก่อน ว้าวทุกคน ว้าวทุกคน อันนี้เป็นห้องเปล่านะจ๊ะ โอ้โห เป็นห้องเปล่า น่ารักสุดๆเลย ใหญ่โตอลังการมหาศาลเลยนะจ๊ะ ไม่มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง สามารถลงไปอาบน้ำชั้นล่างได้ โอเคทุกคน ชั้นบนของเราก็น่าจะมีประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตลงไปชั้นล่างไปรีวิวชั้นล่างต่อดีกว่า เพื่อตรงไหนที่แอดมินยังไม่ได้รีวิว จะได้รีวิวให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะ โอเค งั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ตอนนี้แอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ แอดมินขออนุญาตดูแบบรอบๆบ้านก่อน โอ้โห รอบๆบ้านของเราก็มีต้นไม้ มีดอกไม้ สวยงามที่สุดเลยจ้า หลังบ้านของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย โอเค เดี๋ยวแอดมินก็วิ่งดูรอบๆบ้านก่อน รอบๆบ้านของเราก็เหมือนเดิมจ้า โอเค ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ โอเค บ้านนางเอกที่อัปเดตใหม่นะจะมีประมาณนี้นะจ๊ะ วันนี้แอดมินก็ขอลาทุกคนเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่ติดตาม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีจ้า